คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 19 เมษายน สรรเสริญนมัสการพระเจ้า มาระโกบทที่ 5 ข้อ 6-7 เมื่อเขาเห็นพระเยซูแต่ไกล ก็วิ่งเข้ามากราบไหว้พระองค์ แล้วร้องเสียงดังว่า ข้าแต่พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระองค์ต้องการอะไรจากข้า ขอพระองค์สาบานในพระนามของพระเจ้าว่าจะไม่ทรมานข้า อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ 8 ข้อ 28-34 มาระโกบทที่ 5 ข้อ 1-17 ลูกาบทที่ 8 ข้อ 27-39
คำว่ากราบไหว้ในที่นี้มาจากภาษากรีกว่า พารอสคุเนโอ ซึ่งหมายถึงการหมอบกราบลงเพื่อแสดงความคารวะ การแสดงความเคารพนับถือ การเคารพบูชา ข้อเท็จจริงที่ว่าชายคลั่งผู้นี้วิ่งมาหาพระเยซูโดยที่ไม่ได้วิ่งหนีพระองค์ แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผู้ที่ถูกผีเข้ายังมีเสรีภาพในการตัดสินใจ และมารซาตานไม่อาจควบคุมใครได้หากปราศจากความยินยอม มีการโต้เถียงกันอย่างมากว่า คริสเตียนสามารถถูกผีเข้าได้หรือไม่ ภาษากรีกคำว่าถูกครอบงำ สามารถแปลตามตัวอักษรได้ว่าถูกผีเข้า พระคัมภีร์ไม่ได้ให้ความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างการเคลื่อนไหวของมารในระดับต่างๆ เช่น การข่มเหง การทำให้ท้อใจ การเข้าสิง แต่อาจเรียกคนเหล่านี้โดยรวมได้ว่าเขาถูกผีเข้า มารทำทุกวิถีทางที่จะโจมตี ทำร้าย และล่อลวงผู้คน ดังที่พระคัมภีร์ในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อ 8-9 เตือนเราว่า มารวนเวียนอยู่รอบๆ หาคนที่มันจะกัดกินได้ เราต้องตระหนักถึงโลกฝ่ายวิญญาณ หากเราไม่สวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า มารซาตานย่อมสามารถโจมตีเราได้ วิธีที่ดีที่สุดในการยืนหยัดต่อต้านการโจมตีของมาร คือการทำผ่านพระวจนะของพระเจ้า เมื่อผู้ใดรับพระวจนะ เขาจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นไท และยังสามารถช่วยปกป้องเขา ไว้ในยามที่มารพยายามจะกลับเข้ามาอีกพร้อมด้วยผีอีก7ตน แต่ในกรณีที่มีผู้ที่ถูกผีเข้าอย่างรุนแรง ผู้นั้นจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชื่อคนอื่นๆ อธิษฐานในพระนามพระเยซูขับไล่มันไป และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระเยซูจึงทรงมอบสิทธิอำนาจเหนือวิญญาณชั่วให้แก่ผู้เชื่อทั้งหลาย การสรรเสริญและการนมัสการที่ได้รับการเจิม ก็สามารถขับไล่วิญญาณชั่วได้เช่นกัน สิ่งหนึ่งที่รักษาไว้เพื่อพระเจ้าเท่านั้นคือการนมัสการ และมารเองก็แสวงหาสิ่งนี้มาตลอด หากมันไม่ได้รับการนมัสการ มันก็จะหาทางดึงความสนใจของผู้คน ให้ออกห่างจากการถวายการนมัสการที่แท้จริงแด่พระเจ้าผู้สูงสุด การสรรเสริญและนมัสการแด่พระเจ้า เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการต่อต้านมารซาตาน มารไม่อาจทนเห็นผู้คนนมัสการพระเจ้าได้ จงนมัสการพระเจ้าวันนี้ด้วยจิตวิญญาณและความจริง พระบิดาแสวงหาผู้ที่นมัสการพระองค์ในลักษณะนี้ พระองค์ทรงกำลังรอเราอยู่
อย่าเปิดโอกาสให้มารดึงความสนใจของเราไปจากพระเจ้า ให้เราร้องสรรเสริญพระเจ้า และนมัสการพระองค์จากหัวใจ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอถวายชีวิตของลูกในการนมัสการพระเจ้า ขอให้เสียงสรรเสริญ นมัสการที่ลูกร้องออกมาเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ และมารซาตานจะไม่สามารถส่งอิทธิพลชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตของลูกได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน